สวัสดีค่ะดีใจโดนเกษตรขอนแก่นค่ะลครับน้องวันนี้ร้านเปิดไหมครับวันนี้เปิดทําการปกติค่ะลูกค้าสามารถเข้ามาได้ค่ะอ๋อเปิดน้องพอดีพี่ว่าจะแวะไปซื้ออะไรสักหน่อยเนาะอ่าโอเคครับเจอกันค่ะสวัสดีค่ะดน้อง่ะโทรเข้ามาสอบถามอะไรใบพัดกับน้ํายาเนาะมีของอยู่เนาะอันนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะเอาไปซ่อมโดนพี่ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นแถมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนค่ะ ซื้อโดนเกษตรหนึ่งตัว<ช>ได้แบตฟรีหนึง 1> <free> 1่งก้อนช่วงนี้เลยนะสงการนี้นะโอเคก็น่าสนใจดีเดี๋ยวก็เอาใบจองไปเลยให้พี่เดี๋ยวพี่สั่งจองไว้เนาะสินค้าส่งบ้าให้พี่เนาะโอเคเลยโดนมันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดเครื่องได้พี่ก็ยินดีเลยก็าโตด,ด,ดีต้องมีดีดีโอเคครับนี่ครับวันนี้เราเตรียมส่งโดนให้คุณพงศกรน,นะครับผมสั่งวันนี้แถมแบบหนึ่งก้อนก่อน30เมษายนนี้ครับพี่ขออนุญาตสแกนจ่ายนะครับได้ค่ะใช้จ่ายโดนวันนี้ เรียบร้อยเนาะอ่าขอบคุณครับสวัสดีพี่ไม้ไทยครับพี่ฝากแป้งหน่อยครับฝากเดียวบเพราะว่ามันจะไปอยู่ลานที่พี่ไปครับพี่จะไปถนนข้าวเปียกถนนข้าวเหนียวนครัีเดียวีเดียวเนี่แลยวนี่นี่แล้วกระมา่ี่เนอยไรทเอ้ยใ่วานิเดียวเลี่ยดใ่ลาลบ